ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ ที่เห็นเป็นวงจรสลับไฟ 12 โวลต์นะครับสำหรับฝั่งด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟจากไฟบ้านเราผ่านอะแดปเตอร์ ส่วนตัวด้านล่างตรงนี้จะเป็นไฟจากแบตเตอรี่นะครับ เขาจะมี 2 เส้น ไฟบวกลบมาแล้วก็บวกลบจากแบตเตอรี่มา ตัวนี้เป็น out นะครับ out มาหาตัวเราเตอร์ Tenda ตัวนี้เป็น out เขาจะสลับจาก main ตัวนี้เป็น main สายหลักนะครับ ตัวนี้เป็นสำรองจากแบตเตอรี่ ตอนนี้ผมใช้จากแบตเตอรี่อยู่ สังเกตดูผมปิดไฟอยู่นะ ไฟขาบนเนี่ยไม่มา ตัวนี้เป็นไฟสำรอง ผ่านมายังตัวรีเลย์แล้วก็ออกมาทำให้ Tenda ทำงานได้ มีไฟกระพริบสีฟ้านะครับ ผมเอามาทดลองให้ดูแล้วก็เอามายืนยันถึงการทำงานของรุ่นนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ ผมจะเปิด ตัวไฟหลักนะครับ โอเค ติดแล้ว ตอนนี้สังเกตดูสลับมาเป็นไฟหลัก ตัว Tenda ยังทำงานอยู่ไฟกระพริบเชื่อมต่อได้ปกตินะครับ แบบนี้เลยนะ ตอนนี้ไฟจากแบตเตอรี่ไม่ได้ใช้แล้ว ผมจะถอดออกนะครับ ผมถอดแบตเตอรี่ออกแล้ว Tenda ยังทำงานอยู่นี่แบตเตอรี่นะครับ เสียบแบตเตอรี่เข้าไปเหมือนเดิม ไฟติด ไฟตัวนี้เป็นการบ่งบอกถึงสถานะไฟหลักนะครับ ผมจะปิดไฟหลักนะ ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ ไฟด้านบนจะถูกตัดนะครับ โอเค นี่นะครับ ยืนยันว่าเราเตอร์ ปิด restart นะ ก็ยืนยันตามนี้ ไม่เหมือนตัวรุ่น 220 โวลต์ตัวนี้จะไม่ดับนะครับ รุ่น 12 โวลต์ จ่ายไฟให้เราเตอร์ไม่ทัน เราเตอร์ reboot แต่ขณะเดียวกันพอ reboot เสร็จแล้วไฟตัวนี้ active ขึ้นมาทันที ไฟจากแบตก็ขึ้นมาทันที ฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราต่อไฟ 12 โวลต์ฝั่งขวาเนี่ยแทน Tenda ไฟจะกระพริบชัดเจนนะครับ ก็ประมาณนี้เนื่องจากว่า เวลาที่ใช้ในการสลับวงจรเนี่ยเขาใช้เวลานานตัว Tenda รับไม่ได้นะครับ ก็ยืนยันตามนี้ ถ้าเกิดคุณจะซื้อมาใช้เนี่ยให้คุณลองประเมินจุดนี้ด้วย นะครับ ผมก็ไม่คิดว่าจะสลับไฟนานจนทำให้ Tenda reboot นะครับ ไฟหลุดนิดนึงเนี่ยจ่ายไฟไม่พอ Tenda ก็จะดับไปเลยแบบเมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าพอเรา สลับ จากไฟสำรองจากแบตเตอรี่มาเป็นไฟหลักตัวเนี้ย ไม่มีผลนะ เข้าเร็วพอนะครับ เนี่ย ตอนนี้ไฟหลักมา Tenda ทำงานปกติไม่ reboot นะครับ ผมก็เอาข้อมูลมายืนยันประมาณนี้ตั้งใจจะซื้อมาใช้งานนะครับ แต่เจอว่าการสลับไฟเร็วไม่พอแบบนี้ทำให้ Tenda เนี่ย reboot ก็อาจจะเอาไปใช้งานในส่วนอื่น เป็นพัดลมเป็นหลอดไฟอะไรพวกนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาไปใช้กับวงจรอื่นๆ อย่างเช่นกล้องวงจรปิด หรือ เราเตอร์ 12 โวลต์แบบเนี้ยมันไม่ได้นะครับ รู้สึกว่ามันไม่พอ ซึ่งก็ทำให้ Tenda ตัวนี้ reboot ที่แน่ๆ ถ้าเป็นกล้องก็คง reboot แน่ๆนะครับ แต่ก็สามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ถ้าเกิดรับใจจุดนี้ได้ก็โอเคครับ รุ่นนี้ก็เหมาะนะ ผมจะใส่ลิงก์ของสินค้าตัวนี้เอาไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าเกิดใครโอเคกับวงจรนี้ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อมาใช้งานได้ เขาต่อวงจรให้แล้วนะครับ สามารถเอามาเชื่อมต่อสายไฟแบบนี้ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นสินค้าที่ผมซื้อมาใช้เอง พร้อมกล่องด้านล่างเนี่ยนะครับ ส่วนท่านที่ใช้งานแล้วมีปัญหาหรือมีคำถามตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วก็มาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ